คู่ครับ
อ่าไล่ทีละคู่ก็คือวัดวนนั่นเอง
ครับ
นะครับค่าออกมานะครับอ่าวิธีการวัดง่ายๆอ่ะถ้าผมจับหนึ่งเส้นอ่ะสีแดง ผมอยู่กับที่ด้านล่างแบบนี้นะครับแบบนี้ สีดำผมว่าจิ้มไปรูที่เหลือเส้นนี้ วัดค่าออกมานี่ผมจิ้มไม่โดนนะครับวัดค่าออกมาได้เท่าไหร่อ่านไว้ แล้วก็สลับรูมารูด้านข้าง วัดค่าออกมาอ่านค่าได้เท่าไหร่จำไว้หรือจดไว้ก็ได้อ่ะสีดำผมค้างไว้ เหลือสีแดงครับผมสลับขึ้นมาข้างบน มันจะเป็นการวัดวนรอบหนึ่งพอดี จะได้ทั้งหมดตัวเลขออกมาสามตัวเลข ซึ่งตัวเลขต้องเท่ากันหรือเปล่าครับ
ก็คือวัดกาวผมกับกาว
เป็นเป็นโอห์มครับ
ค่าโอห์มความต้านทาน
อ่าอุปกรณ์ไฟฟ้าถ้าไม่มีการต่อระบบไฟหรือเราไม่ได้ตั้งใจจะวัดเกี่ยวกับไฟที่เคลื่อนที่ เราจะไม่วัดโวลต์เราจะวัดแค่โอห์มอ่าจำกันง่าย ๆนะครับ เมื่อกี้
มันมันสามข้อนี้มันจะต้องเท่ากันหรือเปล่าอาจารย์
นี่คำถามไม่ทาย
อ๋อ
ต้องเท่ากันไหมครับ คิดว่า
ใกล้เคียง
นะ
มันต้องใกล้เคียงกัน
ต้องน่าจะเท่ากันนะครับ
ไม่ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ขอแค่ว่ามันไม่เกินค่ามาตรฐานในคู่มือที่ให้นะครับว่าค่ามันจะใกล้ๆเคียงกันในแต่ละรุ่นจะใกล้ๆกัน ยกเว้นตัวนี้ NMAX Aerox พวกนี้ พวกนี้ค่าจะต่ำ
อืม
ถ้าใช้มิเตอร์นี้ต้องขึ้น 0.0 หรือไม่ก็ 0.1 ถ้ามัน error จากไอ้เครื่องมือวัดเนี่ยเต็มที่ 0.1 เด้งมาว่าค่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 0.03จนถึง 0.04 โดยประมาณนะครับอ่ะวิธีการวัด
ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นสามเฟสด้วยเหรอครับอาจารย์
ใช่ครับสามเฟสเหมือนกันครับสามเส้นคือสามเฟสอ่ะและทีนี้หนึ่งตัวสำหรับเซนเซอร์ที่อยู่กับขดลวดตัวนี้
อันนั้นสามสิบหนึ่ง ปันเซอร์
คิดว่าน่าจะเจอกันบ่อย
ค่าค่าโอห์มมันเท่าไหร่ครับ
ค่าโอห์มตัวนี้แต่ละรุ่นไม่เท่ากัน แต่ range โดยประมาณจะอยู่ที่ประมาณ 240 จนถึง 340
บวกลบ
ค่อนค่อนข้างค่อนข้างกว้าง ทีเนี้ยมิเตอร์ที่ error ถ้าเจอกับพวกอ่าอุปกรณ์ที่ค่าความต้านทานสูงๆมันสามสามารถพอที่จะวัดได้ แต่ถ้าเจอความต้านทานต่ำๆมันจะวัดละ error ไปสูงนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยก็เป็นเซนเซอร์อีกหนึ่งตัวเซนเซอร์ทุกตัวพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับเซนเซอร์ทุกตัวเนี่ยเสียบางทีไม่จำเป็นต้องโชว์โค้ด อย่างกรณีตัวนี้ถ้าเสียเสียยังไงไม่ให้โชว์โค้ด ถ้าเสียโชว์โค้ดคือมันขาดขดลวดข้างในไหมถ้าเสียไม่โชว์โค้ดก็คือค่าความต้านทานหรือขดลวดมันเสื่อมสภาพ จากค่าความต้านทานที่ผมบอกไป 240 จนถึง
ถึงสามร้อยสี่สิบสี่
340 อ่า โดยประมาณนะครับ ถ้าไฟไม่โชว์ ถ้าตัวนี้เสียไฟไม่โชว์อาการเป็นไงครับ
รถขี่ขี่ร้อนดับหรือวะ
มีร้อนดับกับสตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติด
อ่า ร้อนทั้งร้อนดับและสตาร์ทไม่ติดเลย
ถ้าตัวนี้สตาร์ทในกรณีสตาร์ทไม่ติดมีไฟหัวเทียน
แต่หลักๆ
มันออกวะไม่ออก
ไม่ออก
ครับ
ไม่ออกเลยนะครับ ตัวนี้ค่าต่ำกว่าหรืออ่าถ้าค่าต่ำกว่า มันจะสตาร์ทไม่ติด แต่ถ้าค่าสูงกว่า อาจจะติดและร้อนดับ
แต่ว่าเร่งไม่ได้
อ่าจะเกิดอาการแบบนี้เกิดขึ้น วิธีการตรวจสอบเราก็วัด โดยวัดที่ปลั๊กนี่แหละไม่ต้องถอดออกมา ไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกมา เจอรูแบบเข็มเราก็หาเข็มเสียบ แล้วก็ทำการวัดสามารถวัดได้ เสียบหลังปลั๊กหรือตรงรูหน้าปลั๊กก็ได้
ครับ
นะครับวิธีการวัดเหมือนไอ้สองเฟสเลยก็ซ้ายขวาได้หมดมันเป็นขดลวดข้างใน
ครับ
อืม
นะครับอะทีนี้ต่อ
ที่ผลเลือดแล้วโอเคแล้ว
คอย
คอยนะครับเดี๋ยวเราจะมูฟไปให้พี่ๆลองตรวจสอบ
เอาหัวเทียน
ไฟฟ้าในตัวรถดูว่าเฮ้ยรถคันนี้เป็นอะไรทำไมสตาร์ทไม่ติดจะเป็นชิ้นส่วนที่ไม่ได้สอนนะหยอกหยอกอะตัวนี้นะครับภายในมีขดลวดอยู่สอง
สองชุดเลยเหรอครับ
ขดใช่ มีขดลวดที่เราเรียกว่าไฟแรงดันต่ำคือหางปลาคู่นี้
แล้วขอตัดนิดนึง คือกรณีที่สายคู่อะกับสายเดี่ยว การทำงานเหมือนไหม
ไม่เหมือนครับ
เพราะว่า
ถ้าสายเดี่ยวเนี่ยจะลงกาวที่แกนเหล็กลงโครง
ใช่
แต่ตัวนี้เนี่ยรับไฟเข้ามาแล้วเข้ากล่อง ECU หรือพวก
อืม
C กล่อง CDI
กรณีใช้วนต่ำ
อะตรงนี้จะใช้โวลต์ต่ำนะครับก็คือ 12 โวลต์เข้ามา
เพราะเห็นจ้างทำพังมาหลายคนแล้ว
เข้าไป นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าสังเกตนะเขาออกแบบมาหางปลาจะไม่เท่ากัน
อืม อ่า
ถ้าหางปลาเท่ากันมีโอกาสเสียบผิดไหมพอเสียบผิดไฟย้อนเข้ากล่องได้
แต่ที่ก็เจอนะ ผมลองฮอนด้าเสียบสลับไฟออกปกติ
ออกปกติแต่อันนี้
ครับมันฮอนด้าเท่ากันไงฮอนด้าเท่ากันแล้วเสียบสลับสีไฟออก
แต่อันนี้ แต่อันนี้จะไม่ออกปกติเพราะว่า
เคย test ดูแล้วไม่ไม่พัง
ตัวนี้เนี่ย ถ้าเอาตามหลักการ
แต่ยามาฮ่าทำไม่เท่ากัน
การทำงานเนี่ยก็คือไฟมันจะเคลื่อนที่สวนทางกัน
อ่า ครับ
ในการทำงาน ไฟเข้าด้านบนออกด้านล่าง
ใช่
พอเปลี่ยนเป็นไฟสูงไฟกระโดดข้ามไปที่ขดลวดหนึ่งมันจะกระเด้งออกด้านบน
อืม
แล้วออกไปที่ปลายแต่ถ้าเมื่อไหร่เรากลับขั้วปุ๊บไฟลงด้านล่าง มานี่ แต่กระเด้งขึ้นไปด้านบนด้านบนไม่มีขาไฟมันจะตีย้อนกลับได้
แต่พูดถึงดียามาฮ่าทำไม่ให้เหมือนกัน
นะครับ
ฮอนด้าใส่กลับ
ตัวนี้วิธีการวัดจิ้มคู่เลยดำแดงสลับตรงไหนก็ได้
ฮอนด้ามันไม่เสียนะเราลองลองเลยไม่เสียนะสลับไม่
ค่ามาตรฐานเท่าไหร่ป๋า
ไม่ทราบ
ไม่เสีย
ถ้าไม่ทราบดูที่ไหน
คู่มือ
คู่มือ
ให้ไปหรือยัง
มีอยู่แล้ว
อ่าให้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 2.4 2 กว่าๆไม่เกิน
ขอ
3
ขอ ขอจากปากอาจารย์เท่าไหร่
ผมจำตัวเลขไม่เป๊ะ ผมจำได้จำแค่ว่าไม่เกิน 3 อยู่ประมาณ 2.4 ถึง 2.7 โดยประมาณ
ครับผม
อ่าอะทีนี้คู่ไฟแรงสูง
อืม
วัดคู่นี้กับปลายนี้
อ๋อ
หรือตัวข้างล่างก็ได้ผลรวดเหมือนกันนะครับค่ามันจะได้ใกล้เคียง
อืม
ค่าที่ได้ต้องเป็นกิโลโอห์มนะครับก็ประมาณ 4,000อ่า4กิโลโอห์มจนถึง 11 กิโลโอห์มอะไรก็ว่าไปก็คือค่าตั้งแต่ 4,000 จนถึงเป็นหลักหมื่นนะครับในส่วนของค่าความต้านทานที่เกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าผลลวดอ่าไฟแรงดันสูงมันจะพันหนากว่าพันเยอะกว่าทำให้ค่าความต้านทานเขาเยอะกว่านั่นนะครับ
น่ากว่า
ตัวนี้คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับตัวนี้
เยอะ
เจอยังไงครับ
อ่าเจออ่า
ป๋านี่เจอเจออย่างเดียวเยอะอย่างเดียว
ไฟ
อ่
เลย
ไม่ออก
าไอ้นี่นะเวลาบางบางครั้งหนึ่งเล็กไม่ขึ้นสองเจอน้ำระดับเลยครับ
เร่งไม่ขึ้นเร่งสุดปุ๊บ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 
อ่าเจอน้ำระดับเลย มีอย่างอื่นอีกไหม
เร่งไม่ขึ้น
เร่งไม่ขึ้น
มีเล่นเล่นสะดุดอะวูบมีอาการวูบ
แล้วถ้าเปลี่ยน ไม่ใช่ของศูนย์
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมไม่ได้
กระโดด
ค่ามาตรฐานมันไม่พอครับ
กระโดดออก
และอาการที่จะเกิดเป็นยังไง
ไฟกระโดดออก
รถมันเร่งไม่ได้เลยบางทีก็ไฟยิงออกข้างไปเลยครับ
อ่า นะครับ พวกนี้สำคัญ ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัว
แรงไฟแรงออก
ที่สำคัญมาก ๆ นะครับ ถ้าไฟไม่กระโดด
กระโดดออก
หรือ
กล่อง ECU ก็เสีย ไม่กล่อง ECU เสีย ปั๊มติ๊กก็เสีย ไม่ปั๊มติ๊กเสีย ABS เสีย อะไรที่สามารถเสียได้เสียได้เลยนะครับ ที่เกี่ยวกับการแปลงสัญญาณคลื่นไฟฟ้า
อ่ะเจอบ่อยปักนี้แหละตัวปัญหาเลยต่างคนได้ยามา
เสียได้ นะครับตัวนี้ อย่าว่าแต่พวกพี่เลย
อืม
นายช่างของผมเอง อาจารย์